สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานการยิงระยะนะคะ แล้วก็การเปิดฉากหามุมค่ะ ของกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Nikon ค่ะ รุ่น ดี ที เอ็ม สามสามสอง ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานการยิงระยะนะคะ แล้วก็การเปิดฉากหามุมค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Nikon นะคะ รุ่น ดี ที เอ็ม สามสามสอง ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ เอ็ม เอส อาร์ ตรงนี้นะคะ กดค้างไว้ค่ะ เพื่อทำการตั้งค่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะยิงเป็นกับแผ่นชีตนะคะ ก็เลือกเป็นกับแผ่นชีตค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นให้ใส่หน้าหน้าเป้านะคะ เรายิงกับแผ่นชีตไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ ส่วนโมเดลตรงนี้นะคะจะเป็นให้เลือกแบบ ความละเอียดนะคะ เราสามารถเลือกแบบหยาบก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบ เป็นเซนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ Enter ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ เอ็ม เอส อาร์ ตัวนี้นะคะ เพื่อทำการยิงค่ะ ตัวนี้นะคะให้ดูค่า เอช ดี นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด นะคะ เราสามารถเปลี่ยน ความละเอียดของตรงนี้ของค่า เอช ดี ได้นะคะ โดยการกดไปที่ เอ็ม เอส อาร์ ค้างไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานการ เปิดฉากหามุมนะคะ ตรงนี้นะคะให้เรากดเข้าไปที่ เอ เอ็น จี นะคะ กดไปที่ข้อหนึ่งนะคะ ศูนย์เซตค่ะ Enter นะคะ ตัวนี้ค่ะ ให้ดูค่า เอช เอ ตรงนี้นะคะ จะเป็น ศูนย์ องศา ศูนย์ ศูนย์ ลิบดา ศูนย์ ศูนย์ ฟิลิปดา ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วก็หมุนไปตามองศาที่เราต้องการค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานการยิงระยะแล้วก็การเปิดฉากหามุมนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ